สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพา
ฉายาปั๊มเราอยู่ข้างบนนี้ก็ยังไม่วายนะ
เดี๋ยววันนี้จะพามาทำทาสี สูงที่สุดในสามโลกเด้อนี่
โอ้ย
ครั้งแรก โอ้ยโลกนี่ข่อยก็เพิ่งได้เฮ็ดนี่ละเบิ่งนี่สูงบ่ไอ้เดี๋ยวให้เบิ่งคนติด อันหัวหน้าสั้นข่อย นี่เราติดกระดาษแบบนี้นะนี่ติดกระดาษแบบนี้นี่คืออาจารย์ของข่อยอาจารย์ฮัลโหลอาจารย์
แป๊บๆค่ะ
อาจารย์ขาสั้นบ่
บอ
ข่อยสั้นไหมอาจารย์ของข่อยฮัลโหลอันนั้นเป็นมือโปรระดับถ่ายคลิปให้ข่อยนะซะโอเคพร้อมอันนี้คือความสูงเห็นไหมความสูงระดับน้ำทะเลเลยนะ
โอ้ย
ฮะถึงไหม
เวอร์วัง
เตอร์ที่มันจะให้มา
อันนี้คือเราติดผิด
อันเนี้ย มันจะขึ้นเป็น
แกก็เลยจะแก้เพราะเราใส่ผิด
โอ้ยพัง
คือแต่ละคนไม่เท่ากันไง
อ่ะเพราะเราใส่ผิดด้านอ่ะ
แต่ละคนไม่เท่ากันไงบางคนเนี่ยมือนิ่งมาก
อันนี้คือสีนี้นะ
ถ่ายได้ยัน 80ยัน90
อ่ะพี่ออยลอง
80 90นี่ถ่ายได้เลย
ขออนุญาตทำคลิปนะ
นะ
บางคนมือเขานิ่งที่เขาถ่ายแล้วก็แบบที่เขาถ่ายแบบนิ่งๆไงอย่างนี้เขาถ่ายแบบนิ่งๆมือนิ่ง
อ๋อต้องตัดออกมันเยอะเกิน
แบบก็นิ่งมือก็นิ่งไงเขาถ่าย80 80 90ยัง่ได้เลย
พ นสีนี่ประมาณ
แต่ส่วนใหญ่คือ
นานไหมพี่ออย
ไม่ต่ำกว่า100
เออครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแหละโอ้ยสิบพ่น 10 นาทีแต่ว่าต้องพ่นสองครั้ง
คือ100 ขึ้นไป คือจะถ่ายได้สบาย ถ้า 100 120ถ่ายได้สบาย
สี่ห้า60แสดงว่ามันก็
4 5 6 4ถ่ายไม่ชัดหรอกถ้ามือเรา
ไม่ชัดใช่ไหม
นิ่งแบบถ้าแบบไหวอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่าตั้งกล้องไว้กับพื้นไง
แกพ่นเอาใช่ไหมแกไม่ได้ทาใช่ไหม
ตั้งไว้แล้วก็ตั้งเวลาตั้งเวลาถ่ายไง
พ่นเอา
ถ้าแบบนิ่งอันนี้ถ้ามือไม่ไหวก็วิลองดูก็ได้ถ่ายอะไรสักอย่างตั้ง
เนี่ยฟ้า
อ๋อ
ไว้แล้วตั้งเวลาถ่าย ลองโฟกัสดูเนี่ยถ้าตั้งไว้กับพื้นเนี่ยถ่ายได้ยันนั่นเนอะไล่ตั้งแต่ยันไอ
เนี่ยแค่นี้พอเนี่ยปาทำแค่เนี้ยพอ
อะไรถ้าตั้งแต่
มันทำได้ป่ะ
จะว่าแต่นั่นเลย speed
เนี่ย
สอง speed
เออ
แค่นี้
สามยังได้เลย
ง่ายอ่ะ
อ่ะดูอ่ะถ้าเกิดติดลายนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เวลาเรากางไปเห็นไหม
ตั้งแต่สองสามยังได้เลยปกติลองดูก็ได้
อ๋อ
งั้นจะมาทำให้ดู
เราทำแบบนี้เฉพาะตรงที่มันเป็นดอกไงเข้าใจป่ะ
อ่าฮะรับทราบ
อย่างเช่นเนี่ยปกติแล้วคนถือได้ไม่ต่ำกว่านี่คือแค่100มันก็เก่งแล้วไม่ถึง60 60นี่ไม่ได้หรอก
อืม
60ไหวแล้วทีนี้ลองเราตั้งอย่างเช่น
ฝีมือแกสุดยอดเลยอะ
เอาแค่4 วิ
อืม
4 วิหรือว่า2 วิ2 วิก็ได้
อืม
1 วิเอามือตั้งเวลาปุ๊บเนี่ยทีนี้เราลองหาแบบสักแบบ
อืม
ลองถ่ายให้ดูที่มันชัดๆหน่อยนี่ เราเพิ่มแสงเท่าไหร่ 16 ได้ไหม ถ้าเกิดได้ 16 เลยก็ได้ไม่ต้อง
อุ้ยแต่ว่า
ไม่รู้
ปลามาช่วยมันก็เร็วนะ
ว่าจะได้เท่าไหร่
ได้เกือบได้ครึ่งดอกแล้วนะ
เออได้ไหม ใช่ไหมเห็นไหมน่ะ
ขนาดทำเสียสองครั้ง เผลอๆจะได้เสร็จสามดอกแล้ววันเนี้ย
อันนี้ที่ยังไม่ติดนะ
ถ้าเพิ่มแสงแคบปุ๊บ speed
กับที่เขาติดเห็นไหม
shutter ที่มองในภาพขึ้น มันจะขึ้นต่ำต่ำมาก
ก็ลองติดแล้วก็ไอ้วงนู้นก็ติดกันแล้วเห็นไหม
ถ้าแสงน้อยๆต่ำมาก
แล้วก็เราก็เหลือวงนู้นที่เราต้องไปติดอีกวงหนึ่ง
รัด เดี่ยวเลขเดี่ยวไปเลยต่ำมาก
มาดูกันนะว่าเราจะติดเสร็จบ่เด้อ
เนี่ย จะต่ำไปเลย
ตอนนี้ลูกทีมเราพร้อม เราเลื่อนลูกล้อนะคะเบิ่งเบิ่งคอยนั่งซื่อๆได้เห็นว่าเป็นเลื่อนดอกอาจารย์
นะ
เมียลิเมีย ซอฟ
ลิดเมีย
เนี่ย
เมีย
เมียไปไหน
อย่าทักทัก
โอ้ยอันกลางยังไม่ได้ติด
บออยู่กลับขึ้น come to back come ลิดเมีย to back ลิดเมีย to back อย่า
Yes, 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 jeg kan ikke nå i midt her. Jeg kan ikke nå i midt her.
เออรู้พี่ ถ้ามันเข้าเป้านะ
Scope to bear.
แม้กระทั่งสูงๆเนี่ยยังชัด
ได้ ก็บอกเลย
ก่อนจะถ่ายวิดีโอเพิ่น
อืม
เวียค่ะ เวียค่ะ เวียค่ะ
Hvad skal du? Jeg mener det.
ได้ได้
พร้อมนะคะป้า
มันใช้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มันขึ้นมานี่มันก็ใช้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวิปิด โอ้โห นี่ เขาไม่ธรรมดานะเนี่ย
เห็นมากกับใส่เลยเนาะ โอ้นี่อย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม
อ่ะคราวนี้ก็อะไรนะจะพูดอะไรไหม
โอเคค่ะนี่เห็นบ่อัน พากัน รับบุญเอ้ยทาสี วิธีแปะถุง
ให้ได้บุญด้วยกันนะคะ
ได้ได้
พูดเบา
เห็นไหมอันนี้ด้วย แปะ อันนี้คือรอยแปะตรงนี้พลาสติกคลุมแบบนี้
อืม ค่ะ อันนี้ค่ะที่เสร็จแล้วค่ะ ใส่ปลา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเค yeah พี่ออยขยับนะ ขยับนะขยับนะ
โอเคโอเค
โอเค
แรกๆวีเอาหลวงปู่มาแขวนไว้บนเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
เนาะ
ตอนแรกที่ซื้อตอนที่พวกเรานั่นน่ะเอาลงไปไปปะ
แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วล่ะคะ
<laughs> ลงไปแล้วตั้งแต่ที่พวกเรามาทาสีกันนะ
เนาะแล้วก็เลยยังไม่ได้เอาขึ้นมาอีก
เอาติดไว้ทำไมคะคุณ
เอาหลวงปู่มาแขวนไว้ตรงนี้ไง ตรงกลางโดมเนี่ย
เราเอาลงแล้วใช่ไหม
ใช่
แขวนไว้ทำไมคะเพื่อ
เอาก็บอก ให้หลวงปู่
คุ้มครอง
สงสัยเช็ดมันนี่ละมั้งนั่นน่ะ
ยังวะเดี๋ยวให้เร็วนี่
เออเอาให้เร็วเลย
ก็ปลามาก็หูตาสว่างมีคนคุย
เออก็ เออ
ยืนคนเดียว
ตอนแรกแกยืนคนเดียวเข้าใจอยู่พี่ออย
หาเรื่องลงแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ก็เสร็จ
หาเรื่องลง
เช้า
เออเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนั้นไปก็เสร็จ
ก็บอกแล้วใครมาช่วยโอ้ยยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เออเฮ้ยหันหน้ามาหน่อยดิ
ธรรมดา
นั่งก่อนนะเขาอ่อนเลยได้ยินปุ๊บ โอ้ย
โอ้ย
อันนี้ช่องแม่บ้าน denmark แล้วนะคะอยู่ข้างล่างแม่บ้าน denmark ฮัลโหล ฮัลโหล
ถ่ายให้แม่บ้าน แม่บ้านแม่บ้าน
อันนี้ตากล้องแล้วนะคะตากล้อง มันขึ้นมาหอดกันเพิ่งบุญนะ
ความนูนแบบงานเก่าของดังเดิมอยู่
อะไรนะ
ดอกแรกอะติดง่ายอะ
จ้ะ
เขาดอกเขามีความนูนความอะไร
เดี๋ยวค่อยเช็ดตอน
อันนี้แผนกอย่างในแผนกเข็นรถ
เอาไว้เสร็จแล้วค่อยเช็ดดีกว่า
โอ้ย ลงจะลงด้วยเนี่ย
ลงเลยเด้
โอ้ย
ไป ถ่ายอะ เอ้ย
ปวิเนี่ยเปิดประตูตรงนั้น
ฮะ
จะโหนไปเป็นลิงเลยเปิดตรงเนี้ยเนี่ย
ค่อยว่าค่อยก็บ่ชอบ
เอามาธรรมดาดิปะเนี่ย
ธรรมดาเลยค่อยจะไปขยหา ค่อยจะเบิ่งกล่องเด้ ธรรมดาก็ขึ้นมาแบบนี้
เหรอ
ขึ้นง่ายกว่า
มันลื่นไปไหมอ่ะไม่ลื่นหรอกเนาะ ลงโป๊ะลงเห็นไหน
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ ลงข้างล่างแล้วค่ะ
วิดีโอ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ นี่คือวิธีการลง
จ้า
เสร็จแล้วเหรออันเนี้ย โอ้ยเขาไม่จะเปิดประตูอีก
แต่นี่ปาจะแสดงโดยการเอาหัวลงนะคะตอนนี้
แล้วมันจะก่อนไงเนี่ย
เดี๋ยววันนี้
ฮะ พี่ดูเขาอะไรเนี่ย โอ้ยมีผู้สวย มีผู้สวยโป๊ะโป๊ะลงเห็นไหม
โอ้ยมันทำไมมืดจัง
ทะดาน แล้วเมีย วันนี้เป็นดอกสุดท้ายนะ ที่เราจะมาทำกันนะคะอันนี้เสร็จแล้วเห็นป่ะเนี่ย นี่เห็นไหม มาวงนู้น วงนี้แล้วก็วงสุดท้ายอันนี้เนาะ